สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Panasonic Lumix S 24mm f1.8 เป็นเลนส์ตัวที่ 3 ในซีรีส์ f1.8 L-mount จาก Panasonic ซึ่งก็ออกมาต่อกับตัวเลนส์ 85 mm f1.8 แล้วก็ 50 mm f1.8 ซึ่งพี่ใหญ่ได้ทำรีวิวเอาไว้แล้วนะฮะ ใครที่สนใจเลนส์ 2 ตัวนั้นก็สามารถที่จะไปย้อนดูใน YouTube Channel SnapTech Zone ได้ ส่วนตัวเลนส์ 24 มิลอันนี้เนี่ยนะครับ เป็นเลนส์ที่เขาออกแบบมาสำหรับการใช้งานร่วมกับกล้อง Mirrorless Full Frame นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Leica Sigma หรือ Panasonic ก็คือขอให้เป็นเลนส์ L mount เขาสามารถที่จะใช้งานได้รวมถึงตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นขนาด APS-C นะฮะ ขอให้เป็น L mount ก็ใช้งานด้วยกันได้เหมือนกัน จุดเด่นอย่างหนึ่งของซีรีส์ f1.8 จาก Panasonic ก็คือว่าตัวเลนส์ทุกรุ่นในซีรีส์นี้จะมีขนาดเท่ากันหมด คือไม่ว่าจะเป็นเลนส์ 85 มิลลิเมตรหรือว่า 50 มิลลิเมตรรวมถึงเจ้าตัว 24 มิลลิเมตรตัวนี้ ตัวเลนส์จะมีขนาดเท่ากันรวมถึงเลนส์ทางยาวโฟกัสอื่น ๆ ที่จะออกมาในอนาคต ก็จะมีไซส์แล้วก็หน้าตาแบบเดียวกัน คือที่พี่ใหญ่บอกว่าขนาดเท่ากันนะครับเขาขนาดเท่ากันทั้งขนาดของตัวเลนส์ ขนาดของฟิลเตอร์ ตำแหน่งของแหวนโฟกัส แล้วก็สวิตช์ต่างๆ ที่ตัวเลนส์ รวมถึงน้ำหนักของเลนส์ก็ใกล้เคียงกันด้วยในเลนส์แต่ละรุ่นนะฮะ อย่างตัวเลนส์ 24 มิล f1.8 ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 310 กรัม ส่วนเลนส์ 50 มิลลิเมตร f1.8 ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 300 กรัม แล้วก็เลนส์ 85 มิล f1.8 จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 355 กรัม สังเกตว่าน้ำหนักเนี่ยแทบจะไม่หนีกันเลย นอกจากน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยนะครับ จุด CG หรือว่าจุดศูนย์ถ่วงของตัวเลนส์ก็ใกล้กันด้วย ซึ่งทำให้เวลาที่เราใช้งานร่วมกับตัวกล้องเนี่ยนะฮะ balance จะอยู่ตำแหน่งเกือบจะเท่าเดิมในทุกช่วงเลนส์ที่ใช้งาน คือเรียกว่าทาง Panasonic เนี่ยเขาคิดมาแล้วแล้วก็ออกแบบสำหรับการใช้งานวิดีโอจริงๆ เพราะว่าพอทุกอย่างของเลนส์เนี่ยมันใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันเนี่ยนะครับในแง่ของการใช้งานจริงสะดวกมากๆ เวลาที่เราเปลี่ยนเลนส์ไปมาไม่ว่าเราจะใช้งานกับตัว Follow Focus นะฮะหรือการใช้งานร่วมกับ Rig หรือ Matte Box หรือการใช้งานร่วมกับ Gimbal เวลาที่เราใช้งานคือเราตั้งค่าหนเดียว พอเปลี่ยนเลนส์ก็แทบไม่ต้องตั้งค่าอะไรใหม่แล้ว ก็สะดวกแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆครับ ตัวเลนส์ Panasonic 24 mm f1.8 จะใช้ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิลลิเมตรนะฮะเขามีแหวนโฟกัสขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้า แล้วก็ข้างๆจะมีสวิตช์เป็น auto focus manual focus นะครับ ส่วนตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามี hood มาให้ด้วยเป็นทรงกลีบดอกไม้ แล้วก็อันหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบ hood ของ Panasonic มากๆ ก็คือว่า hood ของเขาเนี่ยจะเป็นระบบล็อกที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียว ตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยเขามีซีลกันฝุ่นแล้วก็กันละอองน้ำด้วย ทาง Panasonic บอกว่าเลนส์ตัวนี้สามารถทำงานได้แม้อยู่ในอุณหภูมิถึง-10 องศาเซลเซียส โครงสร้างของตัวเลนส์ภายในเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยชิ้นเลนส์ 12 ชิ้น จัดกลุ่มเป็น 11 กลุ่มเลนส์พร้อมกับชิ้นเลนส์ Aspherical 3 ชิ้น ED 1 ชิ้น แล้วก็ UED อีก 1 ชิ้น ซึ่งชิ้นเลนส์พิเศษพวกนี้ก็จะใส่มาเพื่อให้เราได้คุณภาพของภาพที่ดีที่สุดทั้งในเรื่องของความคม สีของภาพ รวมถึงเรื่องของการลด CA หรือขอบม่วงนะฮะ ลด ghosting แล้วก็ลดแสง flare การขับเคลื่อนชิ้นเลนส์ของเขาเนี่ยนะครับจะใช้เป็น linear motor ที่ทำงานได้เงียบแล้วก็รวดเร็วมากๆ ระยะโฟกัสใกล้สุดของตัวเลนส์อยู่แค่ 24 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียว แล้วก็เขามีกลีบรูรับแสงทั้งหมดเนี่ย 9 กลีบนะครับเป็นกลีบรูรับแสงแบบที่ Panasonic เรียกว่า Circular Aperture ก็คือไม่ว่าคุณจะใช้ค่ารูรับแสงอะไรก็ตาม เราจะได้รูรับแสงที่กลมอยู่ตลอดเวลา ตัวรูรับแสงของเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับได้ตั้งแต่ f 1.8 ถึง f16 แล้วก็เป็นการปรับค่ารูรับแสงแบบ Micro Step Aperture ซึ่งข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราปรับค่ารูรับแสงเนี่ยตัว blade diaphragm หรือว่ากลีบรูรับแสงเนี่ยเขาจะขยับทีละนิด ก็ช่วยให้เวลาที่เราปรับค่ารูรับแสง แสงไม่วูบวาบ โดยเฉพาะตอนที่เราถ่ายวิดีโอนะฮะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเลนส์ตัวนี้ก็คือเขาสามารถตั้งระยะการหมุนแหวนปรับโฟกัสได้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยตั้งได้ในตัวกล้องนะฮะ มีให้เลือกทั้งแบบที่เป็น non linear หรือว่าจะเป็น linear หรือจะเป็นการเซตค่าเอง คือเราสามารถตั้งได้ว่าจะให้ระยะการหมุนของเขาเนี่ยนะครับเป็น 90 องศาถึง 360 องศา ซึ่งก็จะทำให้การใช้งานร่วมกับ Follow Focus เนี่ยทำงานได้สะดวกมาก ๆ ครับ ตอนนี้พี่ใหญ่มาลอง vlog ด้วยตัวเลนส์ 24 มิล f 1.8 นะครับ ใช้ตัวกล้องเป็น Panasonic S5 นะฮะ ก็ลองเดิน vlog ให้ดูว่า องศาการรับภาพที่ได้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนเรื่องของระบบกันสั่นก็คือเปิดระบบกันสั่นในตัวกล้องนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เปิดอยู่ที่ f2 นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยจะได้ตัวแบบที่ชัด แล้วก็ฉากหลังที่ยังมีความเบลออยู่ เพราะว่ารูรับแสงของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ ในแง่ของการทำงานจริงๆเนี่ยตัวเลนส์ของเขาน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก ก็ช่วยให้เรายังถือ vlog ได้แบบสบายๆอยู่ ถึงแม้ว่าอ่ะติดกับตัวกล้อง S5 เนี่ยก็จะมีน้ำหนักอยู่นิดนึงพอสมควรนะฮะก็อาจจะต้องแบบเกร็งๆมือหน่อยนะฮะแต่ก็ยังทำงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะฮะแล้วก็เรื่องของระบบโฟกัสนะครับเปิดระบบโฟกัสเป็น Face Detection ให้เขาโฟกัสที่ใบหน้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะโยกไปไหนเนี่ยตัวเรายังชัดอยู่ตลอดเวลา ตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยก็โฟกัสได้ค่อนข้างดีนะครับ คือเขาโฟกัสได้เร็วแล้วก็จับได้แม่นนะฮะคือโอกาสหลุดโฟกัสเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ โดยเฉพาะการเอามาทำ vlog แบบนี้ครับ มาคุยกันเรื่องของภาพที่ได้จากเลนส์ 24 มิล f 1.8 ตัวนี้กันบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองทดสอบมาเนี่ย ตัวเลนส์ทำภาพออกมาได้ดีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคมชัดรวมถึง distortion แล้วก็เรื่องของสี โดยเฉพาะเรื่องของ distortion นี่เรียกว่าประทับใจมากๆ คือโดยปกติเองเนี่ยเลนส์ที่เป็นเลนส์มุมกว้างก็จะมี distortion หน่อยๆ แต่เจ้า 24 มิล f 1.8 ตัวนี้ distortion แทบไม่เห็นเลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับครับว่า Pana เนี่ยออกแบบเลนส์ออกมาได้ดี เรื่องของความคมครับที่ f 1.8 เองเนี่ยตรงกลางภาพก็ยังให้ความคมชัดที่ทำออกมาได้ดีอยู่นะฮะ ส่วนขอบภาพเองเนี่ยมีการ drop ความคมลงไปบ้างนิดนึง ซึ่งเท่าที่พี่ใหญ่ทดสอบมา แนะนำว่าถ้าใครอยากได้แบบตรงกลางภาพคมด้วย แล้วก็ขอบภาพคมด้วยเนี่ยนะฮะให้ใช้สักประมาณ f4 ขึ้นไป เรื่องขอบมืดครับ ตัวนี้เองเนี่ยที่ f 1.8 ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัด โดยเฉพาะเวลาที่เราถ่ายในพื้นที่ที่มีความสว่างมาก ๆ อย่างถ่ายท้องฟ้าหรือว่าถ่ายกำแพงสีขาวนะฮะแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องปกติของเลนส์มุมกว้างแล้วก็ f กว้างนะฮะเราก็จะเห็นขอบมืดบ้าง ใครที่บอกว่าไม่อยากได้ขอบมืดในภาพนะฮะก็ใช้สักประมาณ f 2.8 ถึง 4 ขึ้นไป อันเนี้ยขอบมืดก็จะหายไปแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วในปัจจุบันเนี่ยนะฮะหลาย ๆ คนก็ชอบภาพที่มีขอบมืดเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่ภาพมีขอบมืดเนี่ยตรงกลางคือตัวแบบก็จะเด่นขึ้นมา เรื่องของแฉกไฟครับสำหรับใครที่จะเอาเจ้าเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายไฟตอนกลางคืน ตัวเลนส์เนี่ยให้แฉกไฟมาสักประมาณแบบ f 5.6 ขึ้นไป เราจะเริ่มเห็นแฉกไฟชัดเจนแล้ว แล้วก็แฉกไฟของเขามี 18 แฉกนะฮะก็ตามกลีบรูรับแสงของเขาครับที่เขามีกลีบรูรับแสงหรือว่า blade diaphragm ทั้งหมดเนี่ย 9 กลีบก็เลยให้เป็นแฉกไฟ 18 แฉกออกมา เรื่องของความเร็วโฟกัสครับ ตัวเลนส์เองเนี่ยเขาโฟกัสภาพได้เร็วแล้วก็เงียบมากๆ รวมถึงความแม่นยำในการโฟกัสเนี่ยเท่าที่ลองมาเนี่ยนะครับทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว การเข้าออกโฟกัสก็ทำได้นุ่มนวลนะฮะ อันนี้นี่เรียกว่าทำงานได้ดีทั้งในส่วนของการถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็การถ่ายวิดีโอ รวมถึงเวลาที่เราใช้เป็น Manual Focus ตัวเลนส์สามารถที่จะตั้งระยะการหมุนแหวนโฟกัสได้ อันนี้ก็เรียกว่า Panasonic เองเนี่ยคิดมาแล้วสำหรับงานวิดีโอจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Focus Bleeding นะฮะ อันนี้สำหรับใครที่จะเอาไปทำงานวิดีโออาจจะห่วงเรื่องของ Focus Bleeding แต่ว่าเจ้าเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะแทบไม่มีอาการ Focus Bleeding ออกมาให้เห็นนะครับ ใครที่จะเอาไปทำงานวิดีโอเนี่ยเลนส์ตัวนี้ไว้ใจได้ฮะทำงานได้สบายๆ ช่วงเลนส์ 24 มิลลิเมตรเองเนี่ยก็เหมาะสำหรับการถ่ายภาพทั่วไป เราได้ภาพมุมกว้างนิดๆ หรือว่าจะเป็นการถ่าย vlog นะครับ หรือการถ่ายรีวิวสินค้า การถ่ายแบบวิดีโอเดินเที่ยวอะไรแบบนี้ช่วงเลนส์ 24 มิลพี่ใหญ่ว่ากำลังสวยเราได้ตัวคนในภาพที่ไม่ดูใหญ่เกินไป แล้วก็ยังเห็นฉากหลังด้วย ส่วนค่า f 1.8 เองเนี่ยนะครับก็ช่วยให้สามารถที่จะถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ แม้เลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ 24 มิล แต่ก็ยังทำหน้าชัดหลังเบลอได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ รวมถึงว่า f 1.8 เนี่ยก็ช่วยเวลาที่เราถ่ายในที่แสงน้อย ก็สามารถที่จะถ่ายได้ง่ายขึ้น ตัวเลนส์เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่มีระบบกันสั่นในตัวนะ แต่ว่าเราสามารถใช้งานระบบกันสั่นในตัวกล้องเนี่ยเข้ามาช่วยทดแทนได้นะฮะ การทำงานโดยรวมเองเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สนุกไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหรือการถ่ายวิดีโอ น้ำหนักของตัวเลนส์เองก็ไม่เยอะนะ อย่างพี่ใหญ่เอามาใส่กับตัว Panasonic S5 เนี่ยถือเดินถ่ายทั้งวันได้แบบสบายๆนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือตัวเลนส์ Panasonic Lumix S 24mm f1.8 ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ